ผีนักมวยเขมรหมัดขี้ปะทะมินอ่องแรงงานพม่านะนี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย
ณค่ายมวยร้างท้ายซอยในเมืองเจ็ดต้น ซึ่งเคยเป็นสังเวียนเดือดของนักมวยเขมรผู้ล่วงลับไอ้จ่อยหรือฉายาหมัดขี้แตก เขาขึ้นชื่อเรื่องความสกปรกส่วนตัวไม่แพ้ฝีมือมวย
โอ้โห
คืนหนึ่ง มินอ่องแรงงานพม่าผู้มีคางอันบึกบึนเพราะเคยโดนลูกมะพร้าวร่วงใส่มาแล้วหลายหน
โอ้โห
เดินผ่านมาหวังจะแอบหลับพักผ่อนในค่ายมวยร้างแห่งนี้ ทันใดนั้นเสียงกระสอบทรายถูกกระทำจนบอบช้ำก็ดังขึ้นตุ๊บตับตูมินอ่องสะดุ้งตื่น
อ่า
พบเงาร่างสูงใหญ่ของชายคนหนึ่ง
อ๋อ
กำลังซ้อมมวยอยู่กลางแสงจันทร์ใบหน้าผอมสู้ ดวงตาแดงก่ำที่น่าสยดสยอง คือหมัดของเขามีสีน้ำตาลเข้มและมีกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง เฮ้ แกเป็นใคร มินอ่องส่งเสียงเหลมดังอย่างตกใจ ผีนักมวยเขมรหันมาเสยยิ้ม ข้าคือไอ้จ่อย วันนี้ข้าจะสอนบทเรียนด้วยหมัดขี้ของข้า พูดจบไอ้จ่อยก็พุ่งเข้าใส่มินอ่อง พยายามหลบหมัดแต่หมัดขี้ของไอ้จ่อยกลับรวดเร็วเกินคาดหมัดที่กระแทกเข้าที่คางของมินอ่องเต็มๆคางที่เคยบึกบึนของเขา มีรอยแตกพร้อมกับมีกลิ่นที่ฟุ้งกระจาย มินอ่องกรีดร้องส่งเสียงเหลม ดังลั่นล้มลงไปนอนสิ้นลมหายใจด้วยความเจ็บป้วด
โอ
และกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ ตั้งแต่นั้นไม่มีแรงงานพม่าคนไหน กล้าเข้าใกล้ค่ายมวยร้างอีกเลยเพราะทุกค้นต่างเข็ดขยาดกับหมัดขี้ของไอ้จ่อย
โอ
และกลัวว่าคางของตัวเองจะถูกทำให้บอบช้ำแบบเดียวกับ
ไอ้เหี้ย
มินอ่อง